สวัสดีครับ มาพบกับ BMW X5 นะครับ XDIVE30D เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ 3,000 ซีซี เกียร์ออโต้ ปี 2015 คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ 1,599,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดได้เต็มนะฮะ รายได้ 65,000 บาทขึ้นไปซื้อคนเดียวได้เลยครับ ไม่ต้องค้ำผ่อนอยู่ประมาณ 32,000 ครับ 6 ปีหรือว่า 72 งวด รถสวยบอดี้บางเดิมนะครับ ไม่มีชนเลยครับ รถไม่มีขยับประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะฮะ book service ครบ ไฟหน้า reflector นะฮะ สวยๆเลยครับ แม็กสวยนะฮะ ยางก็ดอกล้นๆใช้งานได้อีกยาวๆครับ รถโดยรถสภาพพร้อมใช้ครับ ลูกค้ามาดูถ้าซื้อเงินสดก็ขับกลับบ้านได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บงานใดๆทั้งสิ้นแล้วฮะ เราตรวจเช็คสภาพให้เรียบร้อยแล้วครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับนะฮะ เม็ดอาร์คมากออยู่ครบ เครื่องยนต์ดีเซล 3,000 แรงประหยัดครับ สายยุโรป SUV ไม่ควรพลาดนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไปเป็นล้านครับ ออกป้ายแดงอยู่ประมาณ 5 ล้านครับ วันนี้เหลือแค่ 1,599,000 บาทเท่านั้นนะครับ ท้ายก็เดิมๆครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ออปชั่นล้นๆเลยครับ ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ภายในก็สวยๆครับ แผงประตูตัดด้วยสีน้ำตาลนะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ memory หลังคาเป็นซันรูฟนะครับ เปิดปิดปกติครับ เป็นซันรูฟ2ตอนนะครับ กลางคืนนี่นอนดูดาวได้สบายครับ เบาะสภาพใหม่กริบนะฮะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ แอร์แถว2มีแอร์ตอน2คันนี้เลขไมล์อยู่แค่ 99,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดพวงมาลัย multi ฟูด cruise control นะฮะ วิทยุเครื่องเล่นจอกล้องมองถอยหลัง คอนโซลสวยๆครับ คันนี้สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมรวมใจครับ กรุงเทพ สนใจโทร 061-443-2829 ครับ เคสลูกค้าติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ รับแต่ลูกค้าประวัติดีครับผม หรือจะดูรถคันอื่นเพิ่มเติมตามหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ